สวัสดีค่ะ อยู่กับอีแล Channel นะคะ ทุกคนคะวันนี้นะคะเรามาเล่นเกมบาคาร่าคายเซ็กซี่กันทุกคนคะเดี๋ยวเราจะเล่นสูตรมาเก๊ากันนะคะพกทุนมาที่ หนึ่งพัน ทุกคน มาค่ะ ห้องสาวไทยนะคะทุกคนค่ะ เพิ่งเปิด หมาดๆเลยเพิ่งเปิดไพ่หมาดๆเลยทุกคนอ่ะไม้แรกของเราขออนุญาตไปที่น้ำเงินลองเชิงดูก่อนค่ะ น้ำเงินอาจจะไหลก็ได้ มาเปิดมาโก้งมาสวยๆอ้าวสวยงามค่ะเก้าแต้มกับสี่แต้ม เอาเจนี่คือเหวี่ยง อ่ะขออนุญาตไปที่น้ำเงินเหมือนเดิมทุกคนค่ะ น้ำเงินลองเป็นหนึ่งร้อยค่ะ ลองเชิงไปหนึ่งร้อย หกมา โอ้โห โอ้โหหนึ่งแต้ม รอบนี้พลาดไปค่ะ รอบนี้พลาดไปค่ะ บวกหนึ่งลบหนึ่งค่ะ อ่ะขออนุญาตกดดูสูตรมาเก๊านะคะทุกคนค่ะ ดูเพื่ออะไรก็ไม่รู้ อ่ะ น่าจะ น้ำเงินไปก่อนละกัน ห้องเปิดใหม่ทุกคน ก็เล่นง่ายสำหรับเราอยู่นะ เอา โอ้โหเจ็ดแต้ม สวยงามค่ะ บวกมาสี่ร้อย มาค่ะ รอบนี้ขอไปที่แดงนะคะทุกคนค่ะ แดงสี่ร้อยนะจ๊ะ มาค่ะ เออสองเข้าลูก โอ้โหหกแต้มกับห้าแต้ม จั่วได้หกค่ะ จั่วตามค่ะ อ้าว สวยงามค่ะ มาค่ะ โอ้โห น้ำเงินแดง ปิงปองเปล่า ไปค่ะ ไปที่แดงก่อนเลยละกัน แดงไปสี่ร้อยทุกคน หน้าเก้า โอ้โหหนึ่งแต้ม เอา โอ้โห โดนทุกคนค่ะ โดนค่ะ ไพ่ออกปิงปองทุกคนค่ะ ออกปิงปอง แดงไหลอะเปล่า อือหือ สวยทั้งสองสีเลยทุกคน สวยทั้งสองสีเลยค่ะ อ่ะ ชอบน้ำเงินไปน้ำเงินเลยละกัน กงมา อ้าวหกแต้มกับสี่แต้ม อ้าวสวยงามค่ะ เออ เน้นมั่นใจนะคะทุกคนค่ะ เน้นมั่นใจนะคะ แดงก็ออกลูกคู่ น้ำเงินก็ไปปิงปองทุกคน อ่ะ ไม้นี้ขอไปที่แดงค่ะ หกร้อยเลยละกัน เอาแบบมั่นใจนะคะ เงินอย่าไหลจ้า จะมาลงมาไหลอะไรก่อนแล้ว สวยงามค่ะ เจ็ดแต้มค่ะ ค่ะ สูตรมาเก๊าทุกคนมาเอง มาขึ้นมา สองพันสามร้อย ทุกคนค่ะ โอ้ ถ้าไปแดงนะ ไพ่ออกลูกคู่เลยทุกคน ไปค่ะ แดงไปค่ะ สามร้อย เน้นมั่นใจทุกคนค่ะ มา เอาสวยงามค่ะ แปดแต้มจ้า ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะคะ ทุกคนค่ะ น้องมีกลุ่มให้เข้านะคะ แล้วก็พร้อมสูตรบาคาร่านะจ๊ะ อ่ะ ไม้นี้ไม้สุดท้ายแล้วกันทุกคนค่ะ น้ำเงินออกไปไพ่คู่ค่ะ ไปค่ะ หนึ่งร้อยพอค่ะ ทุกคนกำไรนิดหน่อย มา เอาเจ็ดแต้มกับสี่แต้มกงไปลูกสวยงามค่ะ บวกขึ้นมา สองพันเจ็ดร้อย ทุกคน ใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามนะคะ เดี๋ยวน้องจะทิ้งลิงก์สูตรไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปเลยค่ะ บ๊ายบายจ้า